ณรงค์พลมอเตอร์ ซ่อมมอไซค์สวัสดีครับ วันนี้มี เอฟ ซี ส่งโช้คแผงคอมาให้ดัด เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเป็นของรถรุ่นไหนยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้ส่งมาจากจังหวัดลพบุรีนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับ ส่งมาจากส่งมาจากจังหวัดลพบุรีครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า ต้องไม่ต้องรอช้า บอกได้คำเดียวเลยว่า อือหือ ห่อมาดีมากๆ แบบสุดยอดเลยครับ ห่อมาแบบดีสุดๆเลยอะใส่กันกระแทกมาด้วย อันนี้เป็นของรถรุ่น รุ่นไหนเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน วาย อะไรเนี่ย <coughs> ไม่ชัดเลยอ่ะ วาย สอง เอส เอ็กซ์ วาย สอง เอส เอ็กซ์ Yamaha จี ที หนึ่งสองห้า ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดัดกันเลยดีกว่า คันเนี้ยเขาส่งเพลามาให้ด้วย แต่จริงๆแล้วครับ ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับ แต่มันก็มีเหตุผลในการส่งอยู่ คือว่าเนี่ยครับ เพลาอันนี้มันคดมากเลยครับ คดจัดๆเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ดัดแถมไปให้ด้วยครับสำหรับท่านใดที่ดัดโช้คแผงคอได้แล้ว เรื่องเพลานี่มันเรียกอะไรดีขนมขนมเลยดีกว่า ชิวๆเลยอ่ะก็แค่หมุนหมุนหมุนดูครับ แล้วมันมาชนส่วนไหนที่มาชนแท่นกดก็กดลงไป แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรยากเลย เพราะว่ามันคดขึ้นบนแล้วก็กดลงล่างคดขึ้นบนก็กดลงล่างค่อยๆไล่ไปไล่ไปไล่ไป ก็แป๊บเดียวครับ ไม่มีอะไร ส่วนตัวแผงคอ ผมพิจารณาดู มันค่อนข้างจะโก่งอะครับ <coughs> ดูจะดูจากสายตาแล้วก็ <coughs> ยังไม่ต้องใช้เครื่องมือวัดนะ ดัดหยาบก่อนเลย ตรงไหนที่มันขัดหูขัดตาเรามัน มันดูแล้วมันมันรู้เลยว่ามันโก่งก็ดัดตามนั้นนะครับ มันมันงอขึ้นแล้วก็กดลง มันเอียงไปฝาแล้วก็อาจดัดไปทางซ้าย มันหุบแล้วก็จับทางช่วงนี้มันช่วงดัดหยาบครับ <coughs> มันทางแล้วก็จับหุบ เนี่ยครับช่วง ช่วง ดัดหยาบครับดัดหยาบดัดไปก่อน พอดัดได้สัก เริ่มเข้า ตากรรมการแล้วทีนี้ก็ ค่อยว่ากันใหม่ค่อยวัดกันใหม่ <coughs> ตัวแกนแผงคอนี่ก็เอียงเยอะครับ <coughs> เอียงเยอะมากเลย จัดให้มัน <coughs> จนดูไม่รู้อ่ะ ดูไม่รู้ว่าอะไรมันคด จนต้อง ใช้เครื่องมือวัดอ่ะ ถ้าเรายังดูรู้อยู่ เราก็ต้องดัดไปก่อน ดัดจนกว่าเราจะดูไม่รู้อ่ะ ขั้นตอนแรกคือการดัดหยาบนะครับดัดหยาบ พอดัดไปแล้วอ่ะดัดคำว่าดัดหยาบคือดัดหมดเลยทั้งโช้คทั้งแผงคอให้มันใกล้เคียง นี้ขั้นตอนที่เก็บรายละเอียดอ่ะต้องเก็บรายละเอียดที่แกนแผงคอก่อนเนี่ยครับจุดนี้ครับ เก็บรายละเอียดจุดนี้ก่อนเลย จุดแกนแผงคอให้ได้ก่อนเลย อาจจะต้อง ขึ้นลงหลายครั้งหน่อย อาจจะต้องเช็คบ่อยหน่อยเช็คทีหน่อย เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเก็บรายละเอียดแล้วครับ คือเราเอาเลยนะฮะ คือทำให้ได้เลย ให้แกนแผงคอมันได้เลย พอแกน พอแกนแผงคอมันได้แล้ว เราถึงค่อย ไปเก็บรายละเอียดที่แกนแกนโช้คอีกทีหนึ่ง แล้วตอนจบก็คือไปเก็บ รายละเอียดภาพรวมทั้งหมดเลยคือไป recheck อะ recheck ก่อนส่งงานก่อนส่งงานต้องไป ต้องเช็คทั้งหมดเลยอะ แต่ตอนนี้ยังพึงถึงขั้นตอนการเก็บรายละเอียดของ แกนแผงคออยู่ ขั้นตอนนี้คือตอนเอาเลยนะครับเนี่ยมันจะช้าหน่อย ใช้เวลาในการเช็ค นิดนึงอะ แกนแผงคอได้แล้วนี่ก็ต้องมา เก็บรายละเอียดแกนโช้คแล้ว ทั้งฉากทั้งเวอร์เนียครับผมแกนโช้คแล้วก็ระนาบด้วย เช็คฉากเช็คเวอร์เนีย ตัวแกนแผงคอเราจบแล้วยกแท่นลงก่อน กี่เช็คฉากกูแล้วมันหุบไปหน่อยนึง เช็คเวอร์เนียแล้วไอ้ แกนโช้คหุบเป็นไปหน่อยนึงเราจับทางก่อน เนี่ยครับวิธีการจับทาง เอาไม้ไม้ไม้รองเลยครับการมันการมันตี การมันดีด เช็คดูดิมันทางไหม ถ้ามัน ทางได้ที่แล้วอันนี้มันก็เหลือเหลือเหลือระนาบแล้ว ระนาบ คือ คือดัดแล้วให้โช้คหน้ากับบังโคลนหน้ามันอยู่กึ่งกลางกันเป๊ะเลย ไม่ใช่ว่าโช้คหน้าไปทางบังโคลนหน้าไปทาง ไม่ได้นะครับอันนี้คือระนาบครับ แต่ถ้าบังบังโคลนหน้ากับโช้คหน้ามันอยู่กึ่งกลางกัน เราดัดที่โช้คที่แกนโช้คนะครับ นี่เดี๋ยวผมทวนอีกนิดนะครับขั้นแรกเลยดัดหยาบดัดหมดเลยภาพรวม ดัดหยาบแล้วภาพรวมแล้วทั้งหมดทั้งโช้คทั้งแผงคอแล้วก็มา ดัดเก็บละเอียดที่แกนแผงคอ แกนแผงคอไปแล้วครับอันนี้ขั้นตอน การเก็บรายละเอียดที่แกนโช้คแล้วครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดแกนโช้คเสร็จปุ๊บ ก็ไป recheck ครั้งสุดท้ายเก็บเตรียมส่งงานคือเช็คอันเนี้ย ต้องขันน็อตแกน ยึดแกนโช้คเข้าหน่อยนะครับพอดัดไปดัดไปดัดไปแล้วแกนโช้คไอ้น็อต ล็อกแกนโช้คมันจะยืด พอยืดเสร็จทำให้น็อตมันหลวม เมื่อเราขันดีแล้วเราก็มา มาไล่ เก็บไอ้ระนาบอีกรอบหนึ่ง เพราะที่น็อตน็อตล็อกไอ้แกนโช้คมัน มันหลวมเสร็จปุ๊บมันระนาบมันก็ ไม่ได้เนาะ ดัดมันก็หนีหมุนตามไปเรื่อยเวียนตามไปเรื่อย ตอนนี้เก็บ เก็บ ระนาบคือต้องเอาเอาได้เลยนะครับเนี่ย ดูเครื่องมือดัดมันก็จะมีหลากหลายครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันก็ ใช้ไม่เหมือนกันครับ ดัดไปเช็คไปครับ นิดเดียว นิดเดียวเนี่ยนะ ตัวหลายรอบเลย ยังอีกนิดนึงอยู่ ไอ้นิดนึงเนี่ยนะ อย่าลืมจุดรองนะครับจุดรอง ถ้าเกิดว่ามัน โดนหัวน็อตต้องใช้ไม้รองหน่อย ถ้าไม่ใช้ไม้รองเดี๋ยวหัวน็อตมันไม่สวย ก็ ใกล้แล้วอ่ะใกล้เต็มทีแล้วใกล้สุดๆแล้ว รีเช็คอีกรอบ รอบสุดท้าย ก่อนจะส่งงาน ยังอีกนิดนึงอยู่ เดี๋ยวเก็บระนาบอีกนิดนึงระนาบใกล้แล้ว แกนมันคอติดอยู่นิดนึงกัน เดี๋ยวเอาระนาบก่อน นิดเดียวตัวหลายรอบเลย นี่คือเช็คเช็ครอบสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆอ่ะตัวนี้ ติดแกนมันคออีกหน่อยนึง ต้องเช็ค ทีนิดนึง ช่วง ปลายฤดูกาล นะรอบแกนโชคแผงคอ แกนแผงคอ มันนิดเดียวนะมันไม่เก็บให้ก็ไม่ได้ แกนแผงคอเนี่ย ไปนิดนึงเนี่ยโอ้โหโชคจนไปนานมันไปไปไกลเลยเพราะว่า แกนแผงคอกับ โชคอ่ะ มันใช้ จอยร่วมกันอยู่เนาะมันใช้จุดหมุนร่วมกันอยู่ ที่พอพอแกนแผงคอมันไปนี่โชคมันจะไปไกลเลย ตอนนี้เป็นขั้นตอนการการรีเช็คครั้งสุดท้ายแล้ว สุดท้ายและท้ายสุดจริงๆอ่ะต้องเอาให้ได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เลยนะเพราะว่า มัน ถ้าปล่อยงานไปแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ต้องคุยกันแล้ว จบข่าวแล้ว รับเงินลูกค้าแล้วไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธแล้วลูกค้าจะว่าไงก็ต้องน้อมรับอย่างเดียวนะ อ่ะจบจริงๆแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการแพ็คเลยดีกว่า ว่ายังไงต่อไป เดี๋ยวเราแพ็คแล้วเราจะได้ไปส่งกลับไปเขาเลยเผื่อลูกค้าเขารีบใช้รถ ตอนนี้ก็ มาถึงผมก่อนเที่ยงนะครับผมก็ส่งกลับให้ภายในวันนั้นเลยตอนบ่าย ก็ การแพ็คอาจจะ ไม่ค่อยสวยงามเหมือนตอนเขาส่งมาสักเท่าไหร่ เรามันก็ ช่างแพ็คเอ้ยช่างดัดโช้ค-แผงคอเนาะ ไม่ใช่คนแพ็คมืออาชีพซะด้วยสิ ก็ เอาแบบง่ายๆเลย ที่อยู่เขาให้มาเดี๋ยวเราก็ไปจัดส่งให้เขาหน่อย ตามนี้เลย วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้ค-แผงคอ ของ FC ที่มาจากลพบุรีไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ